เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Pirate นั่นเองนะครับผมเป็นเกมเอาตัวรอดในธีมของโจรสลัดนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากลองเล่นก็หาโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมที่ Play Store นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแต่งตัวนะครับเดี๋ยวผมขอไปเลือก ผู้ชายก่อนนะครับผมใครไลท์วะ ใครไลท์วะโอเคเดี๋ยวผมจะหาเลือกหน้าตา ดีๆก่อนนะเข้ากับตัวเองนะครับผมหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยนี่ไงทรงผมเนี่ยอันนี้เท่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวกดเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้มันก็จะน่าจะเป็นวิธีการสอนนะครับผมมันให้กด เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังโอเคเดี๋ยวมาหาที่ตรงนี้ก่อนนะ มันบอกให้เราคุยนะครับผมโอเค คุยกับมันก่อนนะเดี๋ยวเราจะคุยมันบอกให้เราไปเปิดกล่องหรืออะไรสักอย่างเนี่ยซ่อมกล่อง ตรงนี้เหรอโอเคถ้าเปิดมันก่อนเอ้ยมันต้องซ่อมสิ ซ่อมเดี๋ยวตัวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ มันให้บอกว่าให้เอาน้ำกับอาหารออกมานะครับผม อยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดเอามาทั้งหมดนะครับผมโอเคตามวงสีเหลืองไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะขอเอาชุดออกมาก่อนมันต้องใส่กางเกงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาหาไอ้นี่ไอ้ไลท์นี่ก่อนนะ XP 25ได้ไอ้นี่มาด้วยนะครับเมื่อกี้ ได้หมวกนะครับผม แบนดาน่านะครับผมเบนดาน่าน่าจะเป็นหมวกใช่ไหมเหมือนไอ้ที่ มัดหัว เดี๋ยวนะใส่ก่อนโอเคที่มัดหัวจนสลัดชัวร์ละ โบกมือแล้วเราก็มากดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้มันให้ขวานมานะครับผมมันให้เราไปเก็บไม้นะแล้วก็ เก็บเหมือนเก็บหินนะครับผมหินแล้วก็มาสร้างไอ้ตัวค้อนนะครับ ค้อนแล้วก็ขวานนะครับผม เดี๋ยวจะต้องทำการเก็บหินก่อนนะครับ เก็บหินเก็บหินโอเคเก็บหินเก็บไม้ให้ครบอย่างละ6โอเคครบแล้วนะครับ6เหลือก้อนหินอีก2ก้อนนะครับ เดี๋ยวต้องมาที่ตรงนี้ก่อนมีไหมด้านล่างไม่มีนะครับเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ได้6ก้อนแล้วแล้วเราก็ทำการคราฟ ครับอันนี้ก่อนโอเคตามลูกศรมันก่อนนะครับเดี๋ยวผิดพลาดขึ้นมาเราต้องไปหามาฟาร์มอีกโอเคต้องคุยจะไปไหนเรามาคุยกันก่อนเอาเก็บตัวนี้เฉยเลย โอเคนี่ตรงนี้ได้แล้วนะครับ inbox เข้าไป โอเคผมได้ไอตัว ไม้มา10ชิ้นนะครับผม แล้วไงต่อ แล้วไงต่ออ๋อนี่ไงไล่วิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งโบกมือมาแล้วใช่ไหมโอเคแล้วเรากดรับภารกิจไปนะครับผมมันให้เรา เข้าไปซ่อมไอ้ตัวนี้นะครับผม เป็นคลังเก็บอาหารเรานั่นเองนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะไอ้พวกธีมแบบนี้นะครับผมเหมือนเกม Wasteland นะใช่ไหมเพราะว่ามันมีรูปทรงเหมือนบ้านนะครับแล้วก็ให้สร้างตัวนี้ ใช่ใช่ความรู้สึกเหมือนเกม Wasteland มันน่าจะเป็น ผู้สร้างเดียวกันนะครับผมโอเค มันให้เราเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ มันบอกว่าให้เรามานี่ก่อนตามลูกศรมาก่อนโอเคมาซ่อมตัวนี้เหมือนเป็นไอตัวไฟนะครับ กองไฟโอเคใช้ด้วยนะครับผมแล้วก็ให้เราเอาให้เราสร้าง ต้องทำการครับโอเคเอ้ยเราต้องใช้เงินด้วยเหรอ แสดงว่าถ้าเราใช้เงินตัวนี้นะครับความเป็นไปได้ของเกมแบบนี้มันน่าจะสามารถเพิ่มเงินนี้ได้นะครับถ้าเราใช้เงินถ้าแบบวิธีการสอนมันให้ใช้เงินนะครับผมเราน่าจะไอตัวนี้ได้นะเงินก็จะหาได้ในเกมนะครับผมโอเคเราสร้างตัวนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาที่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันบอกว่ามันจะเข้ามาที่ตรงนี้อัตโนมัติโอเคนี่เราก็ทำการ เอามา อ้าวผิดอัน เราต้องเอามาทั้งหมดโอเคได้อยู่ จากนั้นเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนอ๋อนี่คุยกับไอ้ไรๆนี่นะครับผม เจมมี่นะครับผม จิมมี่ไม่ใช่เจมมี่ โอเคเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับไอ้ไลท์อีกแล้ว พูดแต่ไลท์ทั้งวัน ตัวนี้เป็น ผ้าพันแผลเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจำได้ว่ามีช่องอันนี้คืออะไรเนี่ย ชวนเพื่อนมาผิงไฟอ๋อไม่ใช่มันจะมีเวลาจำกัดนะไอ้ตัวเนี้ย ในการ คราฟของนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาไว้เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ให้ใช้สิ แย่จังเลยเนี่ย เราต้องมาคุยกับไอ้นี่ใหม่โอเค เราต้องทำการสร้างที่เก็บไม้นะครับผมแล้วก็กลับมาคุยกับไอ้ไลท์นี่เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ผมต้องมาที่รูปบ้านตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาที่เก็บของตรงนี้โอเคสิ่งประดิษฐ์นะครับผมแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้โอเคได้อยู่นะ จากนั้นเข้ามาคุยกับไอ้ไลท์ใหม่นะแล้วก็ กด unbox ไปเราก็จะได้เสื้อมาหนึ่งตัวอ้าวเสื้อผมอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นเสื้อใช่ไหม เสื้อไปไหนอะ หรือว่าเราเก็บเอาแล้วไม่ใช่ อ้าวเสื้อไปไหนวะคุยใหม่สิออนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เมื่อกี้มันเป็นเสื้อใช่ไหมเมื่อกี้ถ้า เห็นลางๆตรงเนี้ยโอเคกดรับไปแล้วเข้าไปที่รูปบ้านใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปที่เครื่องมือเวิร์กช็อปแล้วก็ไปที่เหมือน ตัวตัดไม้ใช่มันมีเหมือนเลื่อยนะครับผมเป็นตัวตัดไม้แล้วก็ ทำการวางนะครับจะวางข้างในทำไมวางข้างนอกสิใกล้ๆกับคลังเนี่ย โอเคได้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็มาที่ด้านนอกโอเคเข้าไปค้น ข้างในไม่ใช่นะ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ตัวไม้ที่เราหามานะครับเป็นไม้ไผ่มา สร้าง เหมือนเป็นต่อกันเป็นแผ่นนะครับผม จากเป็นป้องกลมๆสร้างให้มันเป็นแผ่นโอเคเราต้องสร้างกี่ชิ้นวะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนสร้าง4ชิ้นนะ โอเค1 2 3 4โอเคเรียบร้อยนะครับผมเราไม่ต้องใช้เงินในตัวนี้ อยู่ตรงไหนอะไรเอ่ยนี่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเราได้มาแล้วนะครับผมนี่เหมือนอันต่อไป เราน่าจะได้ขวานเราน่าจะได้หอกนะ เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อก่อนนะ โอเค เข้ามาคุยกันใหม่ จากนั้นให้เรา ไปสร้างเหมือนที่นอนนะครับ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เราต้องสร้างเอาตัวไอ้เหมือนเป็นไม้แผ่นนะ4ชิ้นใช่ไหม เมื่อกี้เก็บอะไรมาตรงนี้4ชิ้นอะไรเราไม่ได้สักชิ้นเลย เดี๋ยวมันสร้างเสร็จอย่างโอ้ไม่ได้1นาทีต่อชิ้นเราต้องทำการซื้อไปนะเฮ้ยเงินผมเพิ่มว่ะ ใช่ไหม ตอนแรกมันอยู่แค่14นะตอนนี้มันมา40กว่าแล้วแล้วก็ผมใช้ไปเหลือ36แสดงว่าไอ้ตัวที่เราทำภารกิจน่าจะได้เงินนะครับผมเอาจะมาขวางทำไมแล้วโอ เคนี่ตรงนี้เราสร้างได้นะโอ้ใหญ่จัง อะไรวะเหมือนเป็นที่นอนนะครับผมเราวางไว้ไหนได้เนี่ยตรงนี้เหรอ นอกบ้านเนี่ยนะ วางที่นอนนอกบ้านเนี่ยนะ เอาวางไปเหอะมันไม่มีที่แล้วอะ จะวางด้านนอกก็ไม่ได้เราต้องสร้างไอ้เจ้านี้ก่อน ตรงนี้ทำอะไรเอามีดเฉาะไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่นี่เราต้อง ทำการเอาของพวกนี้เข้ามาวางนะครับผมมีหินตัดนะแล้วก็มีไม้แผ่นนะครับไอ้นี่อะไรเนี่ยเหมือนเป็นเขี้ยวอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็โคมไฟ10นะไอ้ตัวนี้เหมือนเป็นผ้านะครับผมอันนี้เป็นหนังชัวร์เลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้เหมือนเป็นน้ำนะครับผมลำ อ๋อลำเหล้าไม่ใช่มันเป็นเหล้าแล้วก็ผ้าพันแผลนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะแต่ก็โอเคนะก็ของที่ทำการคราฟเนี่ยมันก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนจะหายากอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเจอง่ายๆนะครับผมเหมือนเกมเวสแลนด์นั่นเองนะครับผมไอตัวโคมไฟส่วนที่จะเจอยากก็น่าจะมีอยู่3อย่างหลักๆนะครับก็น่าจะเป็นไอตัวนี้นะลำตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ไอตัวผ้านี่เราต้องทำการคราฟแน่นอนเลยทำการประดิษฐ์มันขึ้นมานะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นแผ่นผ้าอะไรสักอย่างเป็นแผ่นผ้าม้วนนะเราต้องการประดิษฐ์มาคือเหมือนกันนะไอตัวเนี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน มันมาแอบอะไรตรงนี้เนี่ยหรือว่าเรามันบั๊กป่ะ โอเคเราได้ XP ที่120นะครับ unbox เข้ามาโอเคผมได้หอกมาอันหนึ่งนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับผมโอเคเราน่าจะเริ่มภารกิจได้แล้วนะครับผมตรงนี้คืออะไรเนี่ยต้องดูก่อนนะ โอเคตรงนี้คืออะไรวะอ๋อนี่เป็นน้ำอ๋อ เป็นน้ำเราไม่ได้เสียถ่านใช่ไหมปกติถ้ากรองน้ำมันน่าจะเสียถ่านนะครับสำหรับบางเกมนะเพราะว่า ใช้ถ่านในการกรองน้ำเสียนะครับแต่นี่มันกรองน้ำฝนก็น่าจะใช้ได้นั่นแหละ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับว่ามีแผนที่อะไรเยอะไหมนะโอเค ผมมาดูก่อนนะหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณกี่ที่มัน1ที่2ที่3ที่อ้าว3ที่เองเหรอ แสดงว่าเลเวลเรายังไม่ถึงนะเพราะว่า มันยังไม่เปิดภายนอกให้เลยหรือมันไม่มีก็ไม่รู้นะไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นวงอ้อมอยู่ตรงเนี้ยเหมือนจะมีแค่หลักๆก็ประมาณ3ที่ แต่ทำไมมันเป็นแค่ระดับ1วะ เราน่าจะมีอีกนะเพราะว่าไอตัวเหมือนเป็นแผนที่ตรงเนี้ยมันเป็นแผนที่ตรงเนี้ยเป็นรูปดาวแฉกๆเยอะๆตรงเนี้ยมันน่าจะเปิดให้ไปอีกนะครับผมน่าจะกว้างขึ้นไปอีกแหละแต่เราต้องทำการสำรวจไปเรื่อยนะครับตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเหมือนฟาร์มนะครับผม ฟาร์ม island level ที่ไอ้นี่ก็น่าจะอยู่20โอเคตัวนี้เป็นป่านะครับเป็นป่ามันป่าไผ่นะ ป่าไผ่โอเคน่าจะโอเคอยู่นะครับตรงเนี้ยเหมือนเป็นป่าหินอ๋อมีป่าหินป่าไผ่นะครับผมไม่รู้ว่าถ้าเราอัปเดตแล้วอนาคตมันจะ ทำการมีของเยอะทำการเปิดแผนที่ให้ไหมนะครับหรือมันมีแค่นี้จริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผม โอเคก็หลักๆก็จะมีอยู่3ที่นะครับที่ให้เราไปในช่วงแรกๆนะครับผมคิดว่าแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับผมมันไม่น่าจะมีแค่นี้แหละผมว่านะ เพราะว่า มันดูเหมือนมันน้อยเกินไปนะครับสำหรับเกม Survival นะครับเพราะว่าเกมนี้มันก็เกมเอาตัวรอดนะ แล้วก็ของที่นำมาค้าด้านในก็ถือว่า ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปให้ดูนะเนี่ยมันก็จะใช้พวกนี้นะครับพวกที่คิดว่า ในนั้นน่าจะไม่มีนะเนี่ย เหมือนที่เป็นผ้าที่หายากนะครับพวกดินปืนอะไรพวกนี้ เราก็คงหาไม่ได้จากฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะมีอยู่แหละแต่ว่ามันอาจจะมีไม่มากนะครับนานๆ10 ปีเจอทีอะไรเงี้ย <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสำหรับเกม Pirate นะครับผม จริงๆก็ลองเข้ามาดูนะครับว่ามันจะสนุกไหมนะครับผมแต่ดูๆแล้วมันก็น่าจะเหมือนเกม Wasteland นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันเปล่าผมยังไม่ได้ดูเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้สร้างเดียวกันมันก็น่าจะเพิ่มเงินตัวนี้ได้นะครับผมเพิ่มเงินอัพของเพิ่ม skill เหมือนเกม Wasteland ได้นะครับผมจากที่ดูๆก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับ โอเคเปิดให้ดูก่อนนะตรงนี้นะครับผมจุด craft นี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นจุดเกี่ยวกับการประดิษฐ์ของนะครับของใช้ภายในบ้านนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นแรกเลยนะครับอันแรกเลยสำหรับการทำรั้วนะครับผมทำรั้วบ้านนะจริงๆถ้าเป็นเกมอื่นนะครับผมย้ำนะถ้าเป็นเกมอื่นอย่างเช่นเกม Zombies นะครับผมไม่ใช่เกมพวกเกม Last Day นะครับผมจะใช้แค่ไม้ท่อนเดียวนะครับผมไม้จะเก็บจากพื้นก็ได้ไม้พังไม้อะไรก็ได้ท่อนเดียว แต่ว่าตัวนี้ต้องเอาไม้ไปแปรรูปก่อนนะครับให้ได้4ชิ้นนะแล้วก็หินนะครับหินต้องทำการแปรรูปด้วยนะเพราะว่าถ้าหินก้อนกลมๆมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวหรือว่าใช้ได้วะเดี๋ยวผมต้องไปตีหินก่อนเพราะว่าผมเจอว่ามันมีหินแถวเนี้ยนี่ไงนี่ไง ต้องตีหินก่อนน่าจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่นะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่ารูปทรงมันสวยนะครับมันน่าจะถูก สกัดนะครับผมนี่ไงเห็นไหมไม่ใช่นะครับผม สรุปแล้วนะครับมันต้องไปเข้าเครื่องก่อนนะเครื่องแปรสภาพก่อนนะครับตัวนี้ก็เข้าเครื่องแปรสภาพเมื่อกี้ใช่ไหมและตัวนี้ก็เข้าเครื่องแปรสภาพด้วยนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าการคราฟพวกนี้จะใช้ยากนะครับผมในระดับเริ่มต้นที่เล่นนะครับผมก็ มันเป็นการคราฟที่ วุ่นวายไปสักหน่อยนะครับผมในการคราฟเห็นไหมตัวนี้ต้องใช้3อันนะครับต่อ1แผ่นนะครับผมถ้าเป็นการคราฟแผ่นเดียวอะแผ่นผนังแผ่นเดียวนะกิ๊กก๊อกเลยระดับแรกเลยใช้4อันเราต้องใช้12ท่อนเลยนะ เราตัดต้นไม้ต้นหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะไอ้เมื่อกี้ผมตัดหินได้3ใช่ไหม ตัดต้นไม้ต้นหนึ่งโปเปะโปเปะโปเปะ โอเคได้3เหมือนกันนะครับเราก็ทำได้แค่อันเดียว ใช่ไหม เราก็จะทำได้แค่แผ่นเดียวมันก็ถือว่าไม่คุ้มนะไม่คุ้มกับการค้ามันก็จะเสียเวลาเยอะมากนะครับผมแต่มันก็ สนุกกับสำหรับใครบางคนนะแต่สำหรับผมก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะยังพอรับได้อยู่นะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรและมันได้ลำบากอะไรนะครับแต่ก็ถ้าเล่นไปนานๆไปก็น่าจะรู้สึกเบื่อนะครับเพราะว่ามัน คราฟยากนะครับมันทำให้เสียเวลานะมันก็รู้สึกว่าทำให้เราไม่ได้ไปหาพวกของใช้อย่างอื่นทำดีกว่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Pirate Survival นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมหาลองมาเล่นกันดูนะครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ